พริกเผาลงไป หมูสับ น้ำตาลทราย พริกป่น น้ำปลา น้ำมะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำซุปกระดูกหมูหวานหวานหอมๆนะครับ น้ำซุปลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพิ่มต้นหอมผักชี กระเทียมเจียว ถั่วป่น คนเลคนเลคนเล น้ำต้มยำลงไปเลย ลูกชิ้นหมูลงไป ซี่โครงหมู หมูเด้งลงไปอีก เนื้อเปื่อย โอ้ย เห็ดหอม ไข่ยางมะตูมอีกครับ อืม สวัสดีครับ พบพ้อกับชาญชวนชิมอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆจวดๆมาฝากกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็น บะหมี่หมูต้มยำเนาะพี่น้องเด้อ บะหมี่ซี่โครงหมู หมูเด้ง หมูเปื่อย ลูกชิ้นหมู มีไข่พร้อมพี่น้อง มีไข่มาเสริมพร้อม เอาพี่น้องน้ำต้มยำแซ่บๆจวดๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจชาญชวนชิมมาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันได้พี่น้อง มาเด้อกินข้าวพี่น้อง มามาพี่น้องโอ้ยน้ำต้มยำเฮาย่างจัดย่างจวดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ รับรองได้ความแซ่บนี่บ่ต้องห่วง มาซิมน้ำต้มยำก่อน อืม สุดยอดหอม หอมพริกเผา เผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้อง นัวนัว นัวหมูสับนัว ถั่วลิสงขั่วพี่น้อง ผักมันนี่มีผักบุ้งกับถั่วงอกเลยพี่น้องเด้อ มาเริ่มต้นด้วย หมูเด้งพี่น้อง อืม อืม แซ่บเลย เนื้อเปื่อยพี่น้อง เนื้อพื้นท้อง อืม อืม เปื่อยนุ่ม ไข่ยางมะตูมพี่น้อง อืมอืม ไข่ยางมะตูมกับน้ำต้มยำแซ่บ ลูกชิ้นหมูครับ อ๋อ แซ่บคักจวดคักพี่น้องเอ้ย มา กระดูกซี่โครงครับ อืม เปื่อยดีครับ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ ซี่โครงเปื่อยๆ แซ่บแม่น้ำต้มยำเลยพี่น้อง เออ ชิ้นนี้พี่น้อง พื้นท้องครับ เนื้อพื้นท้อง โอ้โหจวดคักแซ่บคักพี่น้อง ถึงรสถึงชาติอีหลีครบรสเลย หอมเผ็ดเปรี้ยวหวาน มีกระดูกอ่อนพร้อมพี่น้อง เสร็จสุดท้ายแล้วพี่น้องมา อืม อืม อ่า เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างแซ่บย่างจวดเลยครับ หอมพริกเผา เปรี้ยวเผ็ดเค็ม นัว ถั่วลิสงกับ หมูสับพี่น้อง โอ้ยซี่โครงไปเปื่อยหมูเด้ง เนื้อเปื่อยลูกชิ้นมีไข่ยางมะตูมอีกพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อสำหรับการรับชมครับอย่าลืมติดตามกันไว้พี่น้องแซ่บๆกับชาญชวนชิมมีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาตอนกันซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย